Sniper Elite ห้า เป็นเกมภาคล่าสุดของแฟรนไชส์ Sniper Elite ซึ่งผมยอมรับกับคุณผู้ชมเลยครับว่าเพิ่งเคยเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกทว่าหลังจากที่ได้เล่นไปประมาณ สิบ ชั่วโมง The moof คิดเห็นยังไงกับ Sniper Elite ห้า บ้าง ทั้งในโหมดแคมเปญและโหมดมัลติเพลเยอร์ผมมาสรุปให้ฟัง อีกทั้งวิดีโอนี้สนับสนุนโดย ASUS ROG Strix G สิบห้า ซี เอฟ Gaming Desktop ตัวใหม่ล่าสุดของ ASUS นั่นเองครับ เรื่องราวของ Sniper Elite ห้า ยังได้ Karl Fairburne ตัวเอกจากภาคที่ผ่านมากลับมาสานต่อภารกิจใหม่ของเขาอีกครั้ง โดยคราวนี้ผู้พัฒนาได้เลือกช่วงเวลาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อฝ่ายอักษะกำลังล่าถอยจากแอฟริกาเหนือและสูญเสียพื้นที่ในอิตาลี พวกเขากลับไปตั้งหลักในยุโรป แล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นการบุกยึดเกาะอังกฤษแทน เจ้าหน้าที่จากฝ่ายบริหารปฏิบัติการพิเศษของอังกฤษกำลังสืบหาข่าวกันให้ทั่วว่าฝ่ายอักษะจะบุกโจมตีจากตรงไหนก่อน นั่นทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรเลือกที่จะส่งทหารเจาะทะลุแนวชายฝั่งกำแพงแอตแลนติกวอลเพื่อเข้าไปสืบหาข่าวในพื้นที่ที่ปกครองโดยนาซี ซึ่ง Karl Fairburne ก็เป็นหนึ่งในทหารที่เข้าร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ครับ เขาแทรกซึมผ่านแนวป้องกันเข้าไปจนได้ เป้าหมายของพระเอกก็คือการช่วยเหลือสายข่าวใน codename Blue Viper กระทั่งทั้งสองได้เจอกันในที่สุด แท้จริงแล้ว Blue Viper ก็คือชาลี สหายร่วมรบที่เคยต่อสู้ร่วมกับพระเอก เธอบอกว่าเธอและกลุ่มต่อต้านถูกโจมตีจากกลุ่มนาซี พวกมันแยกคนในกลุ่มออกจากกัน นั่นทำให้พระเอกต้องติดตามไปช่วยพรรคพวกของเธอนะครับ ทว่าระหว่างการเดินทางนะครับ เรือดำน้ำที่คาร์ลใช้เดินทางมาก็ถูกขีปนาวุธของศัตรูยิงทำลาย นั่นเท่ากับว่าพระเอกถอยกลับไม่ได้อีกแล้ว เขาอยู่ในแนวหลังของข้าศึก และภารกิจจะต้องดำเนินต่อไป เนื่องจากเมื่อช่วยเหลือฝ่ายต่อต้านไปเรื่อยๆนะครับ เราจะพบว่านาซีกำลังมีโปรเจกต์อันตรายบางอย่างใน codename Kraken โปรเจกต์ดังกล่าวจะทำให้ Karl Fairburne ต้องผจญภัยไปยังสถานที่ต่างๆกว่า สิบ chapter ซึ่งคุณผู้ชมจะต้องไปสานต่อเรื่องราวของเขากันต่อด้วยตัวเองนะครับ เอาล่ะก่อนที่จะเข้าสู่part ของ gameplay ผมขออนุญาตบอกเล่าเกี่ยวกับ พี ซี ที่ผมใช้ทดสอบกันก่อนนะครับ ASUS ROG Strix G สิบห้า ซี เอฟ ที่ทาง ASUS ส่งมาให้ทดลองใช้เป็นรุ่นท็อปสุดของซีรีส์นี้ ซี พี ยู ใช้ Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ Processor RAM ดี ดี อาร์ โฟร์ ยู ดี ไอ เอ็ม เอ็ม ขนาด แปด กิกะไบต์ สอง ตัว รวมเป็น สิบหก กิกะไบต์ การ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ แปด กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ซิก with Light Hash Rate หรือว่าก็คือการ์ดจอรุ่นใหม่ที่ปรับแต่งมาเพื่อลดประสิทธิภาพในการขุดบิตคอยน์แต่คงศักยภาพของการเล่นเกมเอาไว้โดยความจำ เอส เอส ดี เอ็ม ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ พร้อมกับตัวรับสัญญาณ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสอง แล้วก็ยังแถม Windows สิบเอ็ด มาให้พร้อมใช้งานอีกด้วย ในส่วนของช่องเชื่อมต่อพอร์ตต่างๆ ก็ตามสไตล์ของการเป็นเดสก์ท็อปนะครับ คือมีพอร์ตมาให้อย่างครบครัน แล้วก็เหลือเฟือตามภาพนี้เลย ทั้งพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ กับ Display Port ที่แยกจากตัวการ์ดจอ พอร์ตสายแลน ช่องเสียบ audio ช่องเสียบไมโครโฟน พอร์ต ยู เอส บี Type A ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังตัวเครื่องรวมกันกว่า แปด ช่อง ยู เอส บี Type C อีก สอง ช่อง ในแง่ของการออกแบบนะครับ ASUS เลือกใช้เคสที่สลักโลโก้ ROG แบบเต็มๆบริเวณด้านหน้า ถัดมาฝั่งซ้ายมือตรงนี้เราสามารถดึงออกมาเพื่อใช้เป็นที่แขวนหูฟัง ครึ่งล่างของตัวเครื่องด้านหน้าจะตกแต่งด้วยไฟ อาร์ จี บี พาดเฉียง ขนาบไปกับช่องระบายความร้อน ซึ่งไฟ Aura Sync อันนี้สามารถปรับแต่งได้ด้วย เคสส่วนบนออกแบบให้มีตัวจับที่ทำให้เคลื่อนย้ายหรือว่ายกออกจากกล่องได้ง่าย ช่องระบายความร้อนก็ยังใช้เส้นสายแบบเฉียงตัดกันพร้อมกับสลักข้อความ Republic of Gamers ส่วนด้านข้างฝั่งขวาของตัวเคสนั้นฉลุเป็นรูเล็กๆให้เรียงกันเป็นเส้นทแยง และฝั่งซ้ายก็เป็นกระจกใสสกรีนอักษร ROG ที่โชว์โครงสร้างภายในตัวเครื่องครับ การออกแบบโดยรวมจึงยังคงสไตล์ของ ASUS เอาไว้เป็นอย่างดีที่เน้นทั้งความเรียบหรู และสีสันจากไฟ อาร์ จี บี ที่สะท้อนความเป็น Gaming Desktop Sniper Elite ห้า ในโหมด Single Player สำหรับผมเป็นเกมที่ผสมผสานทั้งการเป็น Third Person Shooting และเป็นเกม Stealth Action ที่สนับสนุนเรื่องการลอบเร้น โดยทั้งหมดทั้งมวลมันตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่าผู้เล่นจะเลือกเล่นในแนวทางไหนครับ เนื่องจากตัวเกมนั้นเปิดโอกาสให้เรามีทางเลือกเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดฉากยิงแบบบู๊ยิงแหลกไปเลย เล่นแบบลอบสังหารระยะประชิด เล่นแบบ Hitman ที่ใช้ปืนพกติด silencer แนวทางของการเป็นพลซุ่มยิงมือฉกาจหรือจะผสมผสานทุกอย่างเข้าด้วยกันตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แคมเปญที่แบ่งเป็นด่าน สิบ ด่านจะให้เราได้เข้าไปในแผนที่กับภูมิประเทศที่ไม่เหมือนกัน เป้าหมายในการทำภารกิจก็จะแตกต่างกันไป ซึ่งเกมก็จะแบ่งเป็น Main Mission และ Optional Mission ครับ ขนาดแผนที่ในแต่ละด่านก็จะมีขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน ผู้เล่นจะสามารถเดินสำรวจไปในแผนที่ได้อย่างอิสระ จะเข้าไปทำภารกิจหลักก่อนก็ได้ หรือว่าจะแวะไปสำรวจแลนด์มาร์คอื่นๆ ที่จะนำพาเราไปยังภารกิจย่อย เช่น การลอบสังหารนายทหารคนสำคัญของข้าศึก การทำลายปืน เอ เอ กัน หรือว่าทำลายเครื่องส่งสัญญาณเพื่อป้องกันการเรียกกำลังเสริม
Should make things easier for us and harder for the Nazis.
ภารกิจที่ทำสำเร็จจะช่วยเพิ่มค่าประสบการณ์ให้กับตัวละคร ซึ่งจะแปรเปลี่ยนเป็น skill point ที่ใช้อัพ skill buff อื่นๆกันต่อไปครับ รวมทั้งภารกิจย่อยและความท้าทายบางอย่างก็ยังช่วยปลดล็อกปืนและก็ชุดแต่งปืนใหม่ๆให้กับเราอีกด้วย การเอาชนะศัตรูก็มีวิธีการที่หลากหลายตามที่ได้บอกไปนะครับ ทั้งนี้รายละเอียดเชิงลึกที่สร้างมิติให้กับการเล่นก็มาจากยุทโธปกรณ์ต่างๆของพระเอกกับ object ประกอบฉาก เช่น เราสามารถซ่อนตัวในพงหญ้า เป่านกหวีดเพื่อเรียกศัตรูให้เข้าหาแล้วก็ stealth kill จากตรงนั้นขวดแก้วใช้ปาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ระเบิด landmine เอาไว้ติดตั้งในตำแหน่งที่ศัตรูเดินผ่าน หรือว่าจะใช้ผสมผสานกับกลวิธีเบี่ยงเบนความสนใจก็ได้ รถเครื่องปั่นไฟโทรศัพท์หรือว่าแม้แต่ศพของศัตรูก็สามารถติดตั้งระเบิดเอาไว้ เพื่อใช้ทำลายศัตรูที่เข้าไปสำรวจความผิดปกติ นอกจากทางเลือกในการกำจัดศัตรูและเครื่องมือที่ช่วยสร้างมิติในการเล่นแล้ว การผสมผสานการสำรวจแผนที่กับการทำเป้าหมายให้สำเร็จก็ถูกออกแบบมาอย่างลงตัว และก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงครับ ผมอธิบายแบบนี้นะ ระหว่างที่เราเดินทางไปใน map มันก็จะมีไอเทมพิเศษที่ใช้สำหรับผ่านสิ่งกีดขวาง เช่น Satchel Charge ระเบิดเวลาที่ใช้สำหรับทำลายประตู ทำลายเซฟ หรือว่ารถถังข้าศึก bolt cutter ที่เอาไว้ตัดกุญแจ ชแลงงัดที่เอาไว้เปิดภาชนะโลหะขนาดใหญ่ ผมยกตัวอย่างภารกิจหลักที่เราต้องทำลายอุปกรณ์ส่งสัญญาณของนาซีให้เห็นภาพกันแล้วกันนะครับ ณ ตรงนี้เกมจะมี สอง ทางเลือกให้กับผู้เล่นขึ้นกับว่าณตอนนั้นเรามีไอเทมอะไรในมือบ้าง แบบแรกก็คือการติดตั้งระเบิด Satchel Charge จากด้านบน แล้วก็กดทำลายแผงส่งสัญญาณโดยตรง หรืออีกแบบเราสามารถใช้ชแลงงัดวงจรควบคุมระบบไฟฟ้า แล้วก็ทำลายระบบควบคุมจากด้านล่างก็ได้ ซึ่งไม่ว่าจะเลือกวิธีไหนก็สามารถผ่านภารกิจตรงนี้ได้เหมือนกัน ในขณะเดียวกันประตูทางเข้าหลาย ๆ จุดก็สามารถเข้าได้ด้วยการใช้ระเบิดพังประตู ใช้ skill lockpick ใช้ bolt cutter เพื่อตัดกุญแจ หรือประตูและเซฟบางอันก็สามารถใช้กุญแจกับรหัสผ่านเพื่อเปิด ถ้าเราสำรวจไปนอกพื้นที่แล้วเจอทหารที่ถือครองกุญแจและรหัสเหล่านั้นเอาไว้ เมื่อไปเจอประตูที่ตรงกันเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ไอเทมผ่านสิ่งกีดขวางให้สูญเปล่า แต่ใช้ key item กับรหัสที่ได้มาเพื่อเปิดประตูได้เลยฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตัวเกมไม่ได้มีแค่ยิงกันแค่อย่างเดียว แต่ Sniper Elite ห้า ยังมีจุดเด่นในเรื่องของการออกแบบฉาก แผนที่ที่กว้างนะครับทว่าการออกสำรวจก็ไม่สูญเปล่า เพราะนอกจากจะได้เจอภารกิจย่อยแล้ว มันยังนำพาเราไปเจอไอเทมที่ทำให้การทำภารกิจหลักนั้นมีความหลากหลายวิธีมากขึ้นอีกด้วย มาพูดถึงระบบต่อสู้กันบ้างนะครับ ตัวเอกสามารถพกปืนได้ สาม ชนิด ได้แก่ปืน sniper หนึ่งกระบอก ปืนประเภท Assault อีกหนึ่ง แล้วก็ปืนพก ปืนแต่ละกระบอกสามารถอัปเกรดแล้วก็ปรับแต่งได้ ซึ่งแต่ละหมวดหมู่ของปืนก็จะมีให้เลือกอยู่หลายรุ่น ทั้งนี้ปืนรุ่นใหม่ๆจะปลดล็อกจากภารกิจและความท้าทายที่เราทำสำเร็จ นับรวมไปถึงชุดแต่งปืนด้วยนะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถกดสลับประเภทกระสุนได้เมื่อปืนมีอานุภาพที่สูงขึ้น ทั้งกระสุนธรรมดาหรือว่ากระสุนเจาะเกราะทีนี้การออก action ของตัวละครก็จะมีระบบ heart rate หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจมาตีกรอบเอาไว้ เช่นการวิ่งจะทำให้หัวใจเต้นเร็ว หรือว่าการกลั้นหายใจเพื่อเล็งนานๆก็จะเพิ่ม heart rate ได้ด้วยเหมือนกัน ผลกระทบที่ตามมาก็คือถ้า heart rate เข้าโซนสีแดง ผู้เล่นจะกดกลั้นหายใจเพื่อเล็งยิงไม่ได้นะครับ ความแม่นยำก็จะลดลง ทั้งนี้การกดกลั้นหายใจจะใช้ได้เฉพาะปืน sniper rifle เท่านั้น ซึ่งการยิงด้วยปืนชนิดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดขายของเกมนี้เลยก็ว่าได้ เพราะถ้ากดยิงเข้าเป้านะครับ ระบบจะตัดเข้า kill cam แบบเท่ๆให้เราได้เห็นทว่ารายละเอียดของการเล็งยิงจะไม่ได้ลึกมากนะครับ ที่ต้องคำนึงเท่าที่ผมเล่นจนถึง chapter ที่ ห้า สิ่งที่มีผลต่อการยิงก็จะมีแค่ระยะกับความดังของเสียงเท่านั้น ทิศทางลมกับสภาพอากาศนั้นไม่ได้ถูกเอามาคำนวณด้วย ฉะนั้นเกมนี้เล่นง่ายยิงได้แน่นอน ระวังก็แค่เสียงที่ดังเกินไปจะดึงดูดศัตรูให้ออกตามล่าเราครับ นอกจาก Sniper Rifle แล้วที่ชวนเซอร์ไพรส์ผมก็คือ Kill Cam ยังใส่มาในอาวุธอื่นๆด้วย ทั้งปืนกล ปืนพกสามารถ trigger ระบบนี้ได้เสมอ ถ้าเรายิงเข้าจุดตายจริงๆ หลังๆมาผมทำตัวเป็น Splinter Cell เลยครับ ถือปืนพกติด silencer รัวๆ นานๆจะสลับไปใช้ Sniper Rifle บ้างถ้าระยะมันไกลจริงๆ ระเบิดกับดักที่วางเอาไว้หรือว่าการทำ Stealth Kill ก็มักจะมี Kill Cam ให้เราได้ดูบ่อยๆ เรียกได้ว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ชอบ Kill Cam แบบผม รับรองว่าได้เห็นกันอย่างจุใจแน่นอน แต่ต้องดอกจันเอาไว้นะครับว่าความถี่ของ Kill Cam นั้นเราสามารถปรับลดเพิ่มได้นะ เมื่อกำจัดศัตรูได้แล้วเราสามารถกดสำรวจหาทรัพยากรจากร่างของพวกเขาได้ หรือแม้แต่ปืนที่ drop และเก็บได้ระหว่างเดินทาง ยังไงก็ตามนะครับปืนที่เก็บได้จะมีจำนวนกระสุนให้ใช้จำกัดมากๆ แต่ถ้าเรากดสลับปืนเมื่อไหร่ระบบจะทิ้งปืนที่เก็บได้ลงพื้นทันที ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตกันละกันนะครับ เพราะว่าบางทีผมจะเก็บปืนพวกนี้ไว้ใช้ แต่ว่าพอเปลี่ยนปืน ปรากฏว่ารู้ตัวอีกทีเราทิ้งไปตอนไหนก็จำไม่ได้แล้วครับโอ้ใช้ไปแบบงงๆซะงั้น เอาละครับมาพูดถึง performance ของ ASUS ROG Strix G สิบห้า ซี เอฟ กันบ้าง ต้องบอกว่าตัวเกมและ footage ที่คุณผู้ชมได้เห็นก็มาจากการเล่นผ่านเดสก์ท็อปเครื่องนี้โดยตรง ซึ่งผมปรับความละเอียดไปที่ Full เอช ดี นะครับ ปรับสุดหมดทุกอย่าง สังเกตว่า frame rate ที่ได้นั้นเกิน หนึ่งร้อย เฟรมแทบจะตลอดเวลา ทั้งฉากที่วิ่งสำรวจไปในแผนที่กว้างๆ หรือว่าจะเป็นตอนตัดเข้า Kill Cam ใน chapter ที่ สาม ด่านนี้ก็เป็นด่านที่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าภาพสวยดูอลังการ แล้วก็มีมุมให้เรายิงศัตรูจากระยะที่ไกลมากๆด้วย เมื่อยิงเข้าเป้านะครับ Kill Cam ก็จะพาเราให้วิ่งไปพร้อมกับกระสุน แล้วสังเกตว่าเฟรมที่ได้นั้นน่าประทับใจเลยครับ หรือว่าจะเป็นช่วงที่โหลดเข้า map จากหน้าจอ main menu ก็ใช้เวลาแค่ หก วินาทีเท่านั้น ซึ่งอันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับขุมกำลังจาก ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ เลยครับ ที่ทำให้การเข้าถึงข้อมูลนั้นรวดเร็วทันใจเกมเมอร์ โดยสรุปแล้วในโหมดแคมเปญสำหรับผมก็ถือว่าครบรสนะ ทั้งความเป็นแอคชั่น ทั้ง shooting การ stealth การสำรวจแผนที่เพื่อทำภารกิจหลักและภารกิจเสริม รวมทั้งตัวเลือกในการเล่นก็สร้างสีสันสร้างความหลากหลายได้ดีครับ เอาละครับ ต่อไปมาพูดถึงโหมด multiplayer กันบ้าง และสิ่งที่ผมยกมาพูดก่อนเลยก็คือระบบ Axis Invasion สำหรับผมนี่คือความพิเศษของ Sniper Elite ห้า เลยก็ว่าได้ เพราะมันคือการเชื่อมโยงแคมเปญให้เข้ากับระบบผู้เล่นหลายคนได้อย่างลงตัว แนวคิดก็คือการนำพาผู้เล่น สอง คนมาเจอกันครับ ฝั่งหนึ่งเป็น sniper จากฝ่ายอักษะ และอีกฝั่งก็คือ host เกมที่รับบทเป็นคาว ในมุมของการเป็นคาวถ้ามีการรุกรานจากผู้เล่นคนอื่น ตัวเกมจะแจ้งเตือนว่าเรากำลังเข้าสู่โหมด Axis Invasion นั่นแปลว่ามีผู้เล่นอีกคนกำลังออกตามล่าเรา กฎของเกมก็คือคาวจะสามารถใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่อไปยังสายข่าวให้ระบุพิกัดล่าสุดของศัตรูคนนี้ได้ แต่ย้ำนะครับว่าเป็นพิกัดล่าสุด นั่นเท่ากับว่าเราจะไม่รู้แน่ชัดว่าเขาอยู่ตรงไหนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเมื่อมีการโทรถาม ฝั่งศัตรูก็จะรู้เหมือนกันว่าพิกัดของเขาถูกเปิดเผย เขาก็จะสามารถย้ายตัวเองไปที่อื่นได้เช่นกัน เพื่อไม่ให้ถูกพบตัวได้ง่ายๆความได้เปรียบเสียเปรียบกันตรงนี้ก็คือคาวจะสามารถใช้โทรศัพท์ได้ก่อน และสามารถใช้ skill sense เพื่อรับรู้ทิศทางได้ว่าศัตรูอยู่ในทิศไหน สังเกตได้จากการกระพริบสีแดงตรงรอบๆแผนที่นะครับ หรือว่าถ้าศัตรูเข้าใกล้มากๆ แผนที่ก็จะกระพริบทั้งรอบวงแบบคร่าวๆให้ว่าคนที่จะสังหารเราเข้าใกล้เรามากๆแล้วนั่นเอง กลับกันฝั่ง Axis หรือว่าฝ่ายอักษะเองก็จะได้เปรียบตรงที่มี เอ ไอ ศัตรูเป็นตัวช่วยยิง พูดง่ายๆว่าคนเยอะกว่ามากเลยครับ อีกทั้งเมื่อรุกรานได้สักพักหนึ่งถ้าผมจำเวลาไม่ผิดก็คือหลังจากครบ สอง นาที เราก็จะสามารถใช้โทรศัพท์เพื่อระบุพิกัดของคาวได้เหมือนกัน ทีนี้ก็วัดกันเลยครับว่าใครจะกำจัดใครได้ก่อน ซึ่งถ้าทำสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นฝั่งไหนก็จะได้ของรางวัลเป็น skin หรือว่าชุดแต่งปืนใหม่ๆที่ตัวเกมกำหนดเอาไว้ ประสบการณ์ที่ผมได้จากการเล่นโหมดนี้ก็คือตื่นเต้นมากคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเล่นเป็นฝ่ายไหนก็รู้สึกว่ามันเป็นการวัดความอดทนว่าใครจะใจเย็นได้มากกว่ากัน ล่าสุดที่ผมเล่นก็คือผมโดน invade ใน chapter ที่ ห้า นะครับ ซึ่งแบบนี้มีที่ราบสลับกับเนิน คือถ้าวิ่งดุ่มๆออกไปรับรองว่าโดนแน่ ผมก็เลยรอให้ฝั่งตรงข้ามใช้โทรศัพท์ให้เขารู้เลยว่าเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดักนอนซุ่มในพุ่มหญ้าครับ เอออีกอย่างหนึ่งที่ฝ่ายเขาจะเสียเปรียบก็คือเราจะแยกยากมากนะครับว่าคนไหนเป็น เอ ไอ คนไหนเป็นผู้เล่นเพราะชุดคล้ายกัน ผมก็เลยสังเกตจากวิธีการเคลื่อนที่ ถ้าวิ่งมาแปลกๆรับรองว่าคนแน่นอนครับ สรุปในที่สุดผมก็รอจนเขาโผล่มาแล้วก็ยิงเก็บจนได้
I've got you now, Jaeger. You gave it your best shot.
เพิ่มเติมก็คือคุณผู้ชมสามารถกดปิด Axis Invasion ได้นะ ถ้าไม่อยากให้มีคนบุกเข้ามานะครับ หรือถ้าอยากเล่นเป็นฝ่ายรุกรานดูบ้าง ก็ออกจากโหมดแคมเปญแล้วก็กดเข้าเมนู Axis Invasion ได้เลย Multiplayer แบบที่ สอง ที่ผมชอบไม่แพ้กันก็คือ No Cross No Cross แบ่งผู้เล่นเป็น สอง ฝ่าย แบ่งพื้นที่กันโดยที่ไม่สามารถข้ามอาณาเขตไปเจอกันใกล้ๆได้ การต่อสู้จึงวัดกันที่การใช้ sniper ล้วนๆ ความสนุกของโหมดนี้จึงเป็นเรื่องของความไว การสังเกต ความอดทน และการทำงานเป็นทีมครับ ผู้เล่นที่ยกปืนขึ้นมาเล็งจะปรากฏเป็นแสงสะท้อนทำให้เราเห็นพิกัดของเขาได้ หรือว่าบางคนกำลังวิ่งจากไกลๆนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นพอดี ก็จะรู้ว่าผู้เล่นคนนั้นจะซุ่มยิงจากมุมไหนทำให้เรายิงตอบโต้ได้ แต่ย้ำนะครับว่าโหมดนี้อย่าเล็งนาน เพราะเราก็อาจจะกำลังถูกจับตาและล็อกเป้าจากมือซุ่มยิงที่เราไม่ทันเห็นด้วยเช่นกัน ส่วนในแง่ของการเล่นเป็นทีมก็คือบางครั้งผมก็ไม่ได้เน้นยิงครับ แต่เอาตัวเองไปเป็นเป้าเพื่อให้ศัตรูเล็งมาที่เรา จากนั้นก็คอยหามุมบอกพิกัดให้เพื่อนว่าจะต้องยิงไปทางไหน นอกจากนั้นเพื่อนที่ถูกยิงล้มและยังไม่เข้าจุดตาย ตัวละครเหล่านี้สามารถช่วยชีวิตกลับมาได้นะครับ ส่งผลทำให้ทีมไม่เสียแต้ม อีก สาม โหมดการเล่นใน Multiplayer แบบ พี วี พี ก็จะคล้ายกับเกมอื่นๆนะครับ ได้แก่ Free for All ที่ให้ผู้เล่นยิงกันเอง Team Match ที่แบ่งออกเป็น สอง ทีมใหญ่ Squad Match แบ่งเป็น สี่ ทีมย่อยทีมละ สี่ คน กำจัดศัตรูให้ได้มากที่สุดก็จะชนะไปครับ ซึ่ง สาม โหมดนี้แตกต่างจาก No Cross ตรงที่ลักษณะของ map ที่ผู้เล่นสามารถวิ่งไปได้ทั่วทั้งแผนที่เลยนั่นเอง ซึ่งการทดสอบเล่นในระบบ Multiplayer กับ ASUS ROG Strix G สิบห้า ซี เอฟ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะ frame rate ที่ได้ก็เกิน หนึ่งร้อย เฟรมตลอดการเล่น ลื่นไหลไม่แตกต่างจากโหมดเนื้อเรื่องเลยครับ ทีนี้นอกจาก Multiplayer แบบ พี วี พี Sniper Elite ห้า ยังมีระบบ Co-op ให้เราเอาชนะศัตรูเป็น wave อีกด้วย และถ้าไม่นับ Axis Invasion Multiplayer ในโหมดต่างๆ ก็จะมีระบบ Rank มีระบบ skill และปืนให้ปลดล็อกคล้ายๆกับระบบของ Call of Duty เลยครับ ยิ่งเล่นบ่อยเล่นเยอะเลเวลก็จะสูงขึ้น อาวุธที่ให้เลือกใช้กับ skill buff ต่างๆ ก็จะมากตามไปด้วย เอาละครับ โดยสรุปแล้ว Sniper Elite ห้า ก็เป็นเกมที่สร้างความประทับใจให้กับผมหลายๆอย่างเลยนะ ทั้งระบบการเล่นแบบ Single Player และที่ว้าวจริงๆ ก็คือระบบ Multiplayer ที่ใส่เข้ามาได้อย่างลงตัว มีเอกลักษณ์ พร้อมกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ผมไม่เคยได้มาก่อน อย่างไรก็ตามถ้าให้มองถึงข้อสังเกตสำหรับผมก็คงเป็นเรื่องกราฟิกที่แม้จะมีเพิ่ม detail เข้ามาเยอะขึ้น สวยขึ้น แต่เราก็ยังรู้สึกว่าภาพก็ยังอยู่ในช่วงรอยต่อระหว่างเกมใน gen เก่าแล้วก็ next gen อยู่นั่นเอง และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Sniper Elite ห้า นะครับ นอกจากนั้นคุณผู้ชมที่สนใจ ASUS ROG Strix G สิบห้า ซี เอฟ ผมแถมให้เกี่ยวกับผลการทดสอบจากเกมอื่นๆ มาให้โดยสรุปตามนี้นะ Elden Ring ปรับสุดทุกอย่างเล่นที่ความละเอียด Full เอช ดี จะได้ frame rate หกสิบ ตลอดการเล่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฉาก Open World หรือว่าฉากต่อสู้ Forza Horizon ห้า ปรับสุดทุกอย่างเล่นที่ความละเอียด Full เอช ดี เช่นกัน frame rate ที่ได้ก็ หกสิบ เฟรมลื่นๆ ตามนี้ และท้ายสุดที่เลือกมาทดสอบก็คือ God of War ปรับภาพเป็น Wide Screen ปรับสุดทุกอย่างที่ Full เอช ดี frame rate ก็จะอยู่ที่ช่วง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองครับผู้ชมที่สนใจ ASUS ROG Strix G สิบห้า ซี เอฟ นั้นมีราคาอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับผมผมว่าราคานี้ถือว่าราคาดีนะครับ เพราะว่าได้ ซี พี ยู ของ Intel ระดับ ไอ เจ็ด Gen ล่าสุด กับการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่ปรับสุดได้ทุกเกมในปัจจุบัน นอกจากนั้นข้อดีอีกอย่างสำหรับการซื้อ พี ซี ภายใต้แบรนด์ ASUS ก็คือซื้อครั้งเดียวจบ แถมมีประกันตัวเครื่องทั้งหมด สาม ปี On-Site Service ด้วย พร้อมทั้ง Perfect Warranty เมื่อเกิดอุบัติเหตุน้ำหกใส่ ไฟฟ้าลัดวงจร หรือว่าเครื่องตกหล่นในปีแรก เคลมง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องมาดูประกันแยกส่วนให้วุ่นวายอีกครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้แล้วนะ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะ เอาละครับ วิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ